หนึ่งสองสาม
บ่ไหลบ่ไหลบ่ไหล แม่น
ข่อยร้อยกว่านึงแล้ววะ
แล้วเอ็มร้อยคนหนึ่งเด้อประตูเด้ออะไรบ่ไหลเด้อ นี่นะ
เป็นคนห้างข่อยให้แล้วมื้อน่ะข่อยคอแล้วคอเอ็มร้อย เอ็มร้อยคนนึงเหรอ
เออแล้วว่าเอ็มร้อยคนหนึ่งแล้วว่ะ
ข่อยควรสิคอ
เกี่ยวกันยังว่าบุญ
กระตุก
กับใจบัดนี้
กับใจ ตัดใจ
ตัดใจ
พาไปดวงเดียวว่าแต๋ว
ดวงจักเชียงไว้อยู่ใช่
อ้าวเชือกเจ้าของบูฮูอยู่ชายบาทนี่ โอ้ย ตัดได้ตู้ไว้ โดยสบายดีตัดได้เลย เออ
ลองมาตู้
สลองเงินไหมสลองเงินไหม
ได้หรอบ่
จะว่ายังบาทบ่ได้ยินเลย แม่นเสียงจัก กะทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าวสบายดี ไปซ้ายอันนั้น
มาแต่ขายเฮ็ด
โอ้หมดแล้ว
ไปเฮ็ดหยัง
สิเข้าบ้านบ่วันนี้ เมื่อน้ำเฮาบ่
ไปบ่
ขึ้นรถบ่ ขึ้นหลังรถไป
ขายเธอถ่ายที่ว่า
ไปบ่ไป
เพิ่นย่างเอา
ป้าต้องมาสิฮอดขึ้นก้นรถเป็นยังไป ขึ้นไหมแม่ เอากับเมื่อ
เขาก็จะเข้าในบ้านพุ่นแล้ว
แม่นไป
ขอบใจ
บุคิดค่ะบุคิดเงินหรอเป็นกิโลชิบโตพ่อ <laughs> เลยหาเนาะ บ่อยากขึ้นมันย่านเฮาอะไรคิดเงินบ่เนาะโอ้โห
แมงตูน
อ้าวแม่น้องตูนมาแต่ขาย พอดีไปพี่น้องเลย นั่งหลังผู้ ได้ดอกบ่
ไปเลยบ่
เลยโอ้ <laughs> อ่ะป้าวันนี้
ขายเฮ็ดหยังว่าเฮ็ดปวกวะเนาะ
แม่นมาจากขายเฮ็ดปวกมาจาก
มันสิเป็นเฮ็ดปวก
อ่ะพอดีทั้งเฮากับสิเข้าบ้านพอดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพอดีมาพ่อทั้งแมงตูนกับคนในบ้านเพิ่นมาแต่ขายเฮ็ดเพิ่นว่ะ หมดแล้วกำลังสิย่างเข้าบ้าน เนาะป้าว่าไกลเติบแล้วย่างกะ
โอ้
แดดๆแบบนี้ ผู้ย่างก้อนนะอายว่าอยากขึ้น เนาะ โอ้ยย่านเฮาเอาอันคารถบ่ว่าหยอกเพิ่นหัวเอิ้นกินนี่ เนาะ ป้าบ้านนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาพ่อกันอยู่พุ่นเด้อเดี๋ยวสิเป็นสิลงอยู่ใส่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ โดย ป่ะโอเคมาฮอดแล้วบ้านนี้ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แล้ว
ป้าโธ่
ใจ
ฮะพูดบ่ไรเฮ็ดหยังอันนั่น
คุณปิน
ป้าโธ่
ขอบใจขอบใจ
โดยเฮ็ดหยังทางไหนบ้านนี้
ยางทางนี้
ยังนัดนี่
เอาหน้านี่
โอ้แมงตูนด้วยจ้ะ
คือกัน
ออกหน้าบ่เจ้าอ่ะ
โดย
โอ้ โดยไอ้น้องตูนได้
ใจเด้อ น้องต้นอยู่นา
แล้วเดี๋ยวในเฮาสิเอานี่ให้เจ้าแป๊บนึงจ้ะ
โดย
พอดีเอาเสื้อผ้าน้องพิงมาให้มันผู้น้อยอ่ะ
โดยโดย โดย
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
โดย
เอาเบิ่งก่อน
นี่ฝันลงที่ไหน
ฮะ
นั้นมือเรือน บ่เมื่อเฮือนบ่
บ่บุ้งเพื่อนก็ได้ยันว่าเจ้านั่น
โดย
แอนทวายนั่นก็ให้เราถ่าแป๊บนึง
โดย
อ๋อ
เฮ็ดหยังนั่น
อ๋อเพื่อนผู้ อ๋อ นี่แม่งตู้น่าจะออกไปนะ
โอ้
ไปเนาะเดี๋ยวจะเอาเสื้อให้เพิ่นเลยเพราะว่า เอาเสื้อมาให้ เสื้อน้องพิง เนาะ ผมมาเพื่อนเที่ยวกันบ่ ฮะ
ลูกอยู่หน้าบ่
เดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าน้องพิงผู้โตเป็นไส้บ่ไล่มาให้
เพิ่นใหญ่แล้วรถ
ลายมือแล้วน่ะเบิ่งดูเพิ่นใส่ได้อยู่บ่
อ้าเธอน่ะ เพิ่นก็ใส่ได้ หมดแหละ
เสื้อผ้ายังใหม่อยู่เพราะว่า
โดย
เพิ่นบ่ค่อยได้ใส่
โอ้
เก็บยังใหม่
ของน้องพิง
น้องพิงเนี่ย
แม่น
ขอบบุญขอบคุณเด้อ
ทั้งเทื่อ โตบ่ได้ใส่ก็มีมันน้อยมันแบบเพิ่นใหญ่แล้วก็มันใส่บ่ได้เด้อ
แม่น แบบ ชุดแบบนี้ใส่ได้อยู่หรอกเนาะผู้น้อยเนาะ
โดย ได้
แบบเพิ่นมา
พอดีแหละ
แบบว่า เสื้อผ้าลายแต่เพิ่นใช้บ่ทันบางทีตัวใส่ตัวบ่ใส่แน่
แม่น
โดย
เนาะก็เลยเก็บมาให้ทางผู้
แม่น
โดยโดย
น้อยเบิ่งเนี่ยคือว่าคือสิใช้ไล่วะ โอ้มีแบบเสื้อผ้าเป็นชุดหรอกเป็นส่งเป็นยางแบบนี้
อืม มันมีเป็นชุดเป็นชุดอยู่ดอก
แม่นแบบนี้ คือสิใช้ไล่อยู่หรอกเนาะ
ได้
ได้อยู่ดอกเพิ่น
จักปีเพิ่นนะ
กูหน่อยนะ
โดย
ปีป้าย
ปีปลาย
ได้อยู่แล้วพอดีแล้ว
พอดีแหละ
เพื่อนั้นไว้
มีลายอยู่ได้นี่ จะชงแบบชงยีนชงยางแบบนี้ เพิ่นก็แบบนี้ก็เพิ่นบ่ค่อยลายชุดแล้วแบบนี้ได้เก็บ
ได้
แม่น
มาให้ทั้งนั้นน่ะผู้น้อยชื่อหยังก็ผู้น้อยนะ
อืม น้องแหละ
ชื่อน้องแหละ
ชื่อแหละเออ
โอ้กันมากันงานชื่อเราชื่อแหละ
เนาะ
เลย ขอบบุญขอบคุณเด้อขอบบุญเด้อ
โดยโดย
เออ
เครื่องมาผัก
โดยเก็บลายมือแล้วว่าสิเข้ามาโทรหาบ่ฮับ
เลย
เออ
เพื่อนก็เชื่อส่งยินส่งหยังส่งขยกขยาวนี่ลายอยู่ได้เป็นชุดนี่
เลย
นะ
ได้ใช้เงินแหละ
แม่นใส่เบิดนี่ก็โอ้นี่
เลย
อืมได้แต่โย
เอาน้องอยู่นะ
อืม
ออกขายกีฬา
เลย ขายจิโร่ฮะคุดเองบ่
เลย ขุดเองน้องต้นขุดเมียนแล้วก็ออกขาย
ขายนั่นไรอยู่พุ่น
100 โตแต่50,000
100 โต 50,000ได้บ่100
อืม
โตแต่ละมื้อ
ได้ ในเช้าก็แม่ออกขุดน้ำตอนเช้าเลยก็น้องตุ้นก็ออกน้ำลังอุ้มน้องออกน้ำลัง
อืม
โดยโดย เอาใครอยู่สัน
เลย
ว่าสิเมื่อเฮือนพุ่นได้บัดนี้เย็นว่าเจ้าพาเป็นนายบ่เป็นหยังว่า
บ่ ไกลเติบบ่นาน่ะ
ไปละขามหวยไป
โอ้ กล้าบวชไปอีก
คำหวยไปอีก
โดย
ไปน้ำกันบ่กับแม่ตู้นี่นาทั้งเดียวกันบ่
มาทางเดียวกันบ่
มาทางเดียวนะเช้า
สาว
โดย
อ๋อ
นอนหน้าด้วยบ่
บอกเมืองเฮือน
มา ตอนแรกน่ะมาเฮือน
โดย
เดี๋ยวตอนนี้เมื่อไปเอาลูกเอาหยังก่อน
โดย เบิ่งงัวเบิ่งควาย
เลย ดีแล้วเนาะเพราะว่า
แม่น
ไปหาค้าหาขายพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โดย
สิเกลือเป็นนัวถ้าบ่หาบ่เฮ็ดกับบ่ได้
โดย
แม่น
มันก็คือว่าแหละ โถทางบ่ไล่มึงแน่เจอเบิ่งแน่บ่ต้องมี
อืม
ให้อะไรอยู่เทิงๆผู้ โอ้น่ะชัวมึงแน่
แต่ว่ายันว่าแม่งตุนฟ้าว
โดย
โอ้มาไล
เอาโหทางเย็น
ปันลิง
มีเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ดิงขึ้นต้นมะพร้าวปานเนาะ
แม่น เออ ทับกระแพงเด้อ
เราก็แพงรับผิดชอบไปติ
อ่า ตามคำสั่งบ่ ตามคำสั่ง เออ
โดยไปใช่แม่ตูนแม่
ไปไปจัดไป
โดยโดยโดยอ่ะ
ขอบคุณเด้อ
โดยโดย
ค่ะเนาะ
เลย
ที่เอาเสื้อผ้ามาให้ขอบคุณหลายๆขอบมก
โดย
เลยเลย
มีลายอยู่แต่ว่ายังเลือกบ่ได้เบิด
ขอบใจ เลย
เอา
ย้อนแหละ
ให้ลูกสาวแตวแน่แล้วก็ลูกสาวน้ำฝนแน่เสื้อผ้าก็สองสามเทื่อแล้ว
แม่น
โดย
โดย
ได้ใส่ย้อนแล้วนี่ก็
อืมได้เติบแล้วกันกะ
แอน
โดย
ได้ใจ
ป้าป้า
มานะ
เลยเลยเลย
ป้าป้าเพื่อไปฮอดมือให้มือนะ
ไป แม่น
ป้า โอ้ยคิดว่าเฮ็ดปลูกแล้วเขาสะดุอยู่เบิ่งมันใบตอง
หืม เฮ็ดหยัง แม่นบ่
มันเคยออกได้อยู่หม่องนี่
อืม
มาพอดีทั้งเฮาก็เอาเสื้อมาให้พี่น้องเลย
เบิ่งมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนข่อยเบิ่งระวังเด้อบ่ไรแล้วมันตีตึ้มลงหันเด้อเจ้าเด้อ
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
บ่ไรบ่ไรบ่ไร สมว่าว่าไล่พาลุยอีดีเลย มาแล้วพาลุยด้วย
นี่เว้ย
โอ้ย
มุนปุ้ย ไปแต่ว่าเขาขอไอ้ประตูแล้วแหละเพื่อนนั่นแล้วก็ว่าคอยร้อยกว่านึงแล้ววะ
แม่น แล้วเอ็มร้อยคนหนึ่งเด้อประตูเด้ออะไรว่าไรเด้อ
ยังนะ
นี่นะ
เป็นคนห้านข่อยหายแล้วมื้อน่ะข่อยคอแล้วคอยร้อย ไอ้ร้อยคนนึงเหรอ
เออแล้วว่าเอ็มร้อยคนหนึ่งแล้วว่ะ
ข่อยนี่ควรสิคอ
ข่อยอยู่เนาะ
<laughs> เห็นว่าเออ
ข่อยนี่ควรคอตอน
เออ เออ ไปจะไปเข้าไปทางในไปห้อนได้บัดนี้
เนาะ ไปแดดแล้วบานนี้ อย่าไปเฟียเขา
ปะท่อ
โอ้บ่ไล่ขึ้นมาเข่งได้เป็นหยัง
อ่ะ
ยังสะอันนี้
เดี๋ยว
เต็มยืน
เอ้ยบ่จักสิตัดรถจังไวโอ้
โอ้เห็นไหม โต
อ๋อเถอะ
สบายดีสบายดี
โดยสบายดีคือกัน
สบายดีเด้ อสบายดี มันเป็นยังดอกโต๊ะนะ
ทั้งว่านี่แหละ
แต่ว่ามันมีสองอย่างแหละแตะก็บ่แตะ
ฮ้อนนะนี่ แม่น แม่น
เนาะ
เฮ้ย นั่งคักเลย ไม่เชี่ยวไปแล้วที่นี่
เลย ไป
อืม
ไปแล้วมาแต่ขายที่รอ เรียบร้อย
อ๋อ
โอ้
ตัดงานนี่มันเป็นบ้านกลางมันตัดนี่ลงมันจบเนาะ
จบบ่ไรนี่ขึ้นเรือโปนจนน้องแต๋วจัดการบ่
เออโอเค
เออเดี๋ยว
บ่แต๋วอันงานไม่เจ้าคอยชีนไว้พื้นเด้อ
เดี๋ยว สิฮื้อซอยดอก
แต่ของสองงานติ
เออเจอจะงานจักใดแหล้ว
เออ เอาเนาะ
ไปเชียวเจ้าอันน้าเผาไปนะพอลงตูนเดี๋ยวเอาเสือผ่านคนอยู่หันเด้อ
แม่น
ไปเด้อ เราว่าจะขายเราขายปวก
เนาะ มีนะ เนาะ
แม่น
มาทูนเจ้าตัดเหงามันผ่านแล้วนะ
เบิ่งดูหัน
ครับไปอันนั้นแน่เจ้าเดี๋ยวก็สิ
ทางงานแล้วกันตั้งนี่ก็ขาดเลยเนาะ
นั่นก็
เออ
เอาได้บ่เฮ้ย
ลงทางลัดได้บ่เฮ้ย
ฮะ
เอาได้เนาะ
ว่าเนาะ
ลงทางลัด ลงทางลัดเพิ่นน่ะ
เอานี่ตัดผ่านี่จะเป็นยัง
โอ้ยบ่ปล่อยบ่อยาก
โอ้
แขนก็เริ่มลอยแล้วบัด
เริ่มลอยแล้ว
ต้นไม้ต้นตอกแถวนี้แปดต้นอะไรไหน
ตัดกับลายปลาได้นี่
นี่แหละไปทิ้งเลยเนี่ย
เออ
โอ้จุก
โอ้ย
ก็แม่นหยังกัน
กะนี่แหละสิ
ตัดไม้นี่แหละ
เออจุดเกิด
ชมชื่อเลย
จุดเกิดพาลุยน่ะ
ต้น ยังสิเช้ายืนว่างพี่ฮัม
ไปไปป้าไปไปป้าไปที่ไหน
อ๊บ บ่เอาโต๊ะออกก่อน เอาได้
บ่เป็นโต๊ะนะบ่ฮะ
หลายคนให้ตัดเนาะ
เฮ้ย
ถ้าตัดต้นอันนี้ออกแล้วบัดนี้ สิเกี่ยวกันยังบ่บุญ
ยิงกระตุก
กับใจบัดนี้
กับใจ ตัดใจ
ลักๆเอาข่อยว่า
ตัดใจ
กับต้นหมกไฟ
ตัดใจเนาะ
ตัดใจ ตัดสินใจ
ตัดต้นหมากกัน ดินฟ้าแล้วก็แล้วหมากกัน
เฮ้ยนะ
ก็ตามมาบัดนี้
อย่าเลย เอ้า งานนี่คือว่าลง
จักเด้ป่าน <laughs>
ไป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 หาน้ำให้เรากินมานี่
สิเป็นลิ้นละเฮ้ยนี่
ถามเราได้เนาะ
โอ้ฮ้อน
อ่า
รอกน้ำก็มีกิน
บ่มีแล้วน้ำไม่ใช่นะ
เอ้าบาดนี้
เรียบร้อยน้ำกับบ่มีบัดนี่
มามามาน้ำครับ
ใช่แล้วประตูนะ
ไปน้ำ
ประตูมาเอ็มร้อย
นี่ไปเบ่งน้ำไหลบ่นะ
เอ็มร้อยขวดนึงเหรอ
มาให้ข่อยกินน้ำในกัว
เฮ้อ
บ่ได้ซื้อน้ำบ่ได้ซื้อ
ชื่อเจ้ากินน้ำบ่
ไอ้ยัง
เพิ่นว่า
โอ้
เรียบร้อย
สิถ่าหับอยู่ทาง
ไป
อยากอยู่ว่าเจ้ากะ
พี่น้อง
ให้เรียบร้อยนะ
แล้วเพิ่นว่าตัดต้นลงไฟก็เลยเข้ามาหับพี่น้องว่าบุญโทรมา
ว่าประตูว่าเราสิใช้มาห้องน้ำมาเอ็มร้อยได้บัดนี้ว่ะ
ถามว่าพี่ก้อนเหรอ
อืม
สบายดี
โดย
โอ้เอาแบบนี้
แล่นไปเป่งน้ำไหลกินนี่
มือกล้องไง
บ่ได้ต้มน้ำเขาสิไข่กินเลยบ่ได้
ไปเจ้า ย่อเจ้าเพิ่น ไอ้นี่เจ้าขึ้นง่อยนี่กัน
แม่นกลางรถ
นะ
เอาก้อนแล้วว่าให้กินน้ำก้อนน่ะ
บ่แล้วให้ขึ้นรถนะ
อะไรแล้ว
บ่ไหวแห้งแล้วก็ได้
ขึ้นรถบ่ อืม
อุ้ยตาย ขึ้นรถ
บ่ซันนะ
อ้อแหละได้เนาะ
ทางนี้
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะทางกล้องหมอไลเพิ่น
โดยสบาย
แดดคันหัวเลยบาดนี่
พายุ
ทางบ่ตา
โย
โอ้ยสบายดี
โยเขาโดยโดยโดยอ่ะสบายดี บ่ต้องห่วงบาดนี้คนจีนหลายอยู่ในมินล่ะ
อึดดิยันเต็มเบิดไว้เนาะ
นี่ละงานต่อไป
ฮะ
ไว้โพดบัดนี้น่ะ
เอาเชือกห้อนบ่ได้แหมแขน
แม่นบ่
เอาอีกดิอ่า
มื้อละ
แดดเป็นเตียงเลย
มื้อละ3-4งาเด้อ
มือสามสี่
พอ
เอาคักแล้วบ่
งาบ่
เดี๋ยวลายได้ดิ
เดี๋ยวคักเลย
เอาลายเมื่อย
อาหลานเมื่อยมันฮ้อนนี่ได้นี่ว่าไล่กระตัดเอาหันจากเงามันกระป้าไว้ก่อน
ไปขึ้นตัดมาหลังนะ
ไหลคือเรื่องอะไรกันเนาะ
มามีประโยชน์แน่
เฮ็ด
โอ้
ขึ้นรถ
นี่แล้วไปอยู่
เออ
บ่ติดให้
อ่าน
นี่
บ่ติดแต่ยาเลย
จักอะ
ไปเลย
เออ
ข้องกัน
ลายยังผ้าอยู่ดิ
จังหวะยังไม่ได้จุดทูบ
เออ
ยะ จุดแล้วบ่สแตล
มาก่อยสิไพ่มากระเป๋าน่ะ
เอามาแม่
ฮะ
จุดว่าแตว
จูดแล้วบ่
จะทูดหรือว่า
มาหมดกะจี้แต่แล้ว
แม่นคักบ่บ่เป็นหยังน่ะ เออ
บ่ได้พาไปเบิ่งหมออีกเด้
เนาะ
เออ
บ่ได้รับได้บัดนี้
เออบ่ได้รับพาไปเบิ่งหมอดูหมอลาวอีกแล้วเดี๋ยว FC ว่าเอื้อเป็นบ้าเป็นงัวอีก
อ่าน
กำลังนี่มาสรุปแล้ว
ตายที่ได้แล้วว่าตั้งแต่เราเฮ็ดมานี่ก็จักเดือนแล้วจ้ะว่า
เนาะโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มันหักเมื่อคืนนี่ป่ะเนี่ย
เลย
ฮะ
พายุเข้า
พายุเข้า เป็นยังไงเคยคือมีแผนตัดต้นไม้บ้าง
จังหวะนะ
อืม
บ่อยากมีห่มเหรอ
อยากเอาออกใช่นี่
ใหญ่มันแป้นเหรอมันหก
แต่งานนี่โจงไว้บ่น
ออกเบิด
เบิด
เงาก็จะได้กดหน่อพุ่นแหละต่อไปนี่
มันก็โล่งดี
แม่น
อืม อืม
ทางนั้นก็คือว่าโอเค
เนาะเรียบร้อยไปพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว
หาทุ่มหาทุ่ม
เทียนเทียนคันห้าคันห้าตี
ขันหามาแม่
เออ
ตัดต้นไม้
ที่ว่าไรว่าสิคันหาเลยได้แล้วว่าเราเฮ็ด YouTube มานี่ก็5-6 เดือนนะพี่จัก
บ่ได้ติดจักเทื่อติ
บ่ได้ติดจักเทื่อ
ตัดต้นไม้ออก
ตายเบิดละ
อ่าน
เอาดินใส่
ห่านห่านเหรอทางนี้ห่านห่าน พี่ใช่ เฮ้ยเป็นยังเฮ้ย เป็นยัง
อ้าวป่าโป้งลูกนี่แล้ว
ไปขึ้นรถอีลมเลยเด้อเอ้ยเอ้ยหักแตกเลยนี่
ยิ่งถึงนี่ยิ่ง
เออถ้าขึ้นรถแล้วเอ้ยเจ้าอย่าลมได้ขาดอย่างเงี้ยเอ้ยหักแตก
ผู้มวยแหละ
กับกันกับยังกับบุญบานบ่
มองยัง
จังว่าต้นนี่ก็เอาง่ามันแช่มจังว่าติดจังเนาะ แช่มงาแช่ม
ช่องจิติดอยู่เลยเบาตาย มันเป็นกระปุกกระเปียก
ได้แล้ว
ตื่นถอดเกิบใส่ยังบ่ได้อยู่
มาก่อน อัดแต่ว่าอัดหลีไหม ได้บ่
บ่ได้
ได้แต่บ่บัด
ไว้โฉกเราถือเขียวได้บ่ตาเอ้ย
จากนี่เนาะ
เฮ็ดเอานะบ่ไร
ทำได้นาทีติ
เออ
ว่าแต่เราเอ็ดเอาเราจะจับดิ
จักเอาตายดีนะ
ของเราจนได้คือแตกคือแตนติ คือเราย่อยเปล่าๆนึกว่าเราเฮ็ดเอาบ่
บ่ออกงานดูโพดนะเบิ่งนี่เนาะ
แม่งเอ้ยกูลืมเปิด
เชื่อไปเลย เอาลองเบิ่งบัดนี้ เห็นบ่ ว่าอะไร
ปล่อยแล้วบาทนี่
มันเป็นงานแบบนี้นะ
เออ ถือจักถือจักโอ้ย เอาดีเลย
ยืนไปจะบีบเลย
เออ เจ้าของเพื่อนมันหนีผู้ย่าน เรียบร้อย ถ้ากันหาบอกรถอันน่ะนี่นะมองข้างล่างนี่นะ เอิบงามไหมมาเลย โอ้
เจ้าท่อนไปเด้อแล้วกันนะ
งานนี่บาดนี้เนาะ
เจ้า
ลงมา
มันจะวิ่งเจ้าเนี่ย
ไปกัน
นะครับนะ งานนี่
เรียบร้อย
งานได้ก่อน งานนี้บ่งานนี้ก่อน
เอาเด้อ เอามาเด้อ มากันนะ โอ้ยแหมเฮ้ยขอในก่อนไว้ โอ้ย สภาพแหมมาแล้วนี่
เสียคือเก่าพุ่นแน่
เอาเถอะ ออกไปเจ้าบ้านนี่
เออนี่ก็ได้แล้วจะออกไปทาง
เสียมเสียมพูดอะไรเหงาน่ะ
เอาเจ้าตัดหันก่อนเป็นหยัง
เจ้าก็บอกจริงหนึ่งก่อนมาเลย
เอาเจ้าบ่ไปท่านวะเจ้าบ่ไปให้ท่านบ่
บ่ข่อยเศร้าทาน
เท่าไร
ทานเลยโอ้
โอ้
จีนมาไว้พื้นแล้วก็ลายเติบ
เอาตัดเอาเมื่อไว้ปลูกอยู่บ้านเฮา
คุณเหงาป่ะ
ตา
ที่ดินเนาะฮะสแตลมองติดกับเงาฮะ
ถือขี้ดินเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็โซ่นี่เนาะ
งามก็ทุน
นี่แล้วของมักนะ
เออ
10 ปีเลย
บ่
ตัดแล้วตัดแล้วที่เจ้าไอ้ฮื้อเด้อ ไปชอบงานแล้วบัดนี้
พอดีแล้วข่อยก็มีนัดไว้อยู่น่ะ
คุดทางนี้
ข่อยลื้อลายบ่ได้ข่อยลื้อได้เมื่อ
มีเห็ดปวกบ่
มีบวกเอาปล่อยว่าบุญได้
ยาปวก
ให้เรามาเกลือปลา
ตัวนี้มันยัก
ข่อยต้องได้อาบน้ำกันแน่นี่
อาบยังน่ะ
เบิ่งนี่กูว่าเจ้ากัน
โอ้
โอ้ยโกรธเนาะ
ต้นไม้มันมีมดแดง
มันแดงเต็มเนี่ย
มันมาใส่เนาะ
เน่าเลย
พาไปดวงเดียวว่าแตว
ดวงจักเชียงไว้อยู่ใช่
อ้าวเชือกเจ้าของบูฮูอยู่ชายบาทนี่
คืนเลยเด้ข่อยยืมตอนนั้นน่ะ
มันอยู่กระซ้ำไงมันได้อย่าง
เออ
ว่าเคยยืมผ้าแล้วได้ก่อนนี่
เบิ่งสิจ้ะ
ขุดขี้ดิน
มีผมแล้วบัดนี้ แต่เติร์ดบัด
ที่แล้วมากันนั่งผมเพื่อนที่แล้วแบบ
หมดตอนนี้ยังเงาไม้ตอนนั้นอันนึงมาไหล
เงาอีกบัดนี้นะเบิ่งเนาะ
เงาไม้ไม้อยู่บน
ก้นออกเหรอ
ต้นเนาะ
บ่ ไม้จักไม้ไม้ยัง
แหมได้บัดนี่
ใช่เนาะดินบัดนี้
ก็เอิ้นลงพื้นน่ะ
ลีนอะไรที่เป็น
ลงพื้น แต่ว่าไอ้ซีนเป็นฟืนกองไว้ไว้เนาะ เมื่อนั้นก็ไปเปลี่ยนอันดินรถจักรข่อยนะยังใช้ตึงดิ่งอยู่ได้ครับ เขาบอกว่าให้เปลี่ยน เนาะ
บ่ คัดซื้อ เจ้าเรามีแผนการที่ เฮ็ดหยังใครนี่นะ เอิ้น
มาไว้มาไว้แดดเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เปิดแล้วว่า
อืม อ๋อตัดเงามันบ่บัดนี้นะ ตัดเงาใหญ่ฮะ <laughs> เติมน้ำ โดย ตัดได้ตู้ไว้ โดยสบายดีตัดได้เลย เออ
ลองก็โต๊ะ
สลองเงินไหมสลองเงินไหม
ได้หรอบ่
อืมเลย หลายเลย จะเว้าหยังบาด บ่ได้ยินเลย แม่น เสียงจัก เดี๋ยวจังเว้าเนาะ โอ้ย โห เรียบร้อย โอ้ ใหญ่เด้ มันไปกินอยู่ในโคน โยกมึงด้วย ครับ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ บาดนี้
มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่
บ่ไหวแล้วมื้อนี้
มีบ่เงินในถุงนี่
ที่มีอย่างนี้
จังว่า โอ้ ผ้าที่ห่อทองว่ะ โอ้ เนาะ
กระเป๋า
ฉลองตู้ ไปเฮือนงามนะ
ฉลอง ไม่ใช่ เอาใช้เงินฉลอง
<laughs>
เนาะ ไปเลย เงินขายนั่นซอ คือปีให้ยกให้หลังนี้หมดแล้ว
เออ
แต่อยากได้เงินหมื่นปลาย
น้ำให้นี่
เอารถ
บัดกินได้เด้อ น้ำเย็น
ในเฮือนใหม่ โอ้ น้ำไผ อยู่กับไผบัดนี้
ของไผเนี่ย
เออ อยู่นำลูกนำหลาน
กินเลยเหรอวะ
เมียก็บ่มี
เออ กินเลยเหรอ เมียข่อยบ่ได้กินเหรอวะ
มีเมียอะไร
มีผู้มาแต่ละลูกหลานมันมี
ได้เฮือนงามน่ะ มีเมียแล้วบัดนี้เนาะ
มีเฮือนงามแต่เงินคำยังบ่ได้
เอ้า ขายเฮือน
ไปจะขาย ก็ได้ขาย ขายไปแล้ว เออ พออยากให้ขายแล้วจะขายต่อก็เป็นบ้าแล้ว โตเป็นป้อแล้ว บ้าแล้วนี่
สบายดีเด้อเนาะ
โดย โดย แม่น
ถือกระเช้า
แม่นนะ ฮ้อนๆ ให้พี่น้องเลย
ฮ้อนกะแดด
ไป่ะ เนาะ จังใดกะทางเฮากะสิได้
เอาได้ก็
ไปก่อนให้พี่น้องบ้างเด้อ กระโดดลงนะ
เหี่ยวหน้าเห็บหน้าย่นไป
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ย ทางเฮากะได้ตัดต้นหมากไฟแล้วเนาะ ผู้บางคนเพิ่นกะถือให้พี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นกะถือ บางคนกะบ่ถือเนาะ กะหลายคนหลายเสียงกันให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ว่าตัดออก ทางเฮาก็ได้ขอจากประตูแล้วเนาะ มื้อนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้ขอเพิ่นแล้วก็ว่าตัดโลดแล้วว่ะเนาะ ตามหลักก็บ่อยากตัดหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเอ้ยเป็นโฮมเนาะ โดย อ่ะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ สบายดี